สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เริ่มจากทางฐาน
พี่เป็น
อยู่ อยู่ ม่วงเลย มาช่วยไอ้ตรงม่วง
โอ้ยพี่ตายอีก
ให้มันยิงระเบิดมา เราต้องยิง
เจสสิก้าบาซูก้ามาหมดอะ
เจสสิก้า เจสสิก้า มันเล็งแม่นไอ้ม่วงไอ้ม่วงนั้นไอ้ม่วงนั้นที่นะ ดูมันดิ
เอาตายฮะ
มันไม่ตายมันไม่ตายมันขึ้นเรือเรามันขึ้นเรือเรามันขึ้นเรือเรา ยิงไอ้เหลืองยิงไอ้ โอ๊ย มันหลบมันรู้ทัน มันมีคนมา มันยิงมันกระหน่ำอยู่ กระหน่ำยิงให้สีม่วงก่อน น้ำมันกระหน่ำยิงให้สีม่วงก่อนเฮ้ยใกล้เละแล้ว เอาเลย แล้วก็นำยิงสีม่วงไปเลย สีม่วงมันเข้าทาง เพื่อนอยู่ในศพ เราขัดขึ้นบันได
พี่ตายครับผม
ระวังสีม่วงสีม่วงเราขัดขึ้นบันได นะ ไอ้สีม่วงมาแล้วนั่นนี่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  ชนะเราล้มคานมันก่อน
แต่พี่
เราต้องล้มคานมันก่อนนี่นะ เราลงชั้นล่างมันไม่ได้ ถ้าเกิดเราไปลงชั้นล่างมัน นี่เอาเป็นคนช่วยชีวิตไว้ สีม่วง
เนี่ย
ถล่มสีม่วง
ก็พี่กำลังตีป้า
ชนะขึ้นเรือโบมา เฮ้ย
เอาไม่ทันแล้ว
ที่ไหน
เลย
มันช่วยชีวิตจริงๆไอ้แผ่นหลัก อุ้ยมันหลบได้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 มันหลบเออ โอ้มันหลบได้เฉยเลยพี่ทัศน์ โอ้ เอาเต็มเต็ม น้ำมันหลบเราหลบเราได้ ทำลายสีม่วง อ่ะ สีม่วงลำนั้นก่อน นะอยู่สีม่วงลำนั้นใช่ไหมลำนั้นนะ
ใช่
ขึ้นเรือมาเอ้ย ลงสีม่วง น้ำมันขึ้นมาได้เลย เดินมา ลองมา เราก็สู้มา สีม่วงน้ำต้องมาตอนสองตัว น้ำตกไปก่อน
พี่ตายแล้วพี่กลับมาอยู่ลำสีส้ม
งั้นมาเผาเอาสีม่วงลำเดิม เอาสีม่วงลำเดิม
มันยังไม่พัง
เอาสีม่วงลำเดิม
แป๊บนึงมันยังไม่พัง
สีม่วงมันเหลือแค่เสานี้เสาสุดท้าย ไม่ท้ายสุด สุดท้ายแบบ แค่แหละ สีม่วงมันจบเหยัง น้ำมันจบเหยังสีม่วง
ยัง
มันจะไปหลังเหตุอะ ไปหลังเรายิงแค่สกัดนั้นจบละ ถ้าเรายิงแค่สกัดแล้วนั้นจบ เอาสีม่วงพังแล้วนะ
แต่
คอยดูลูกนี้ไว้
มันยังไม่บอกว่าออกจากเกม
สีม่วงมันเละแล้วอะ เละเหมือนโจ๊กละเราต้อง พี่น้ำสวัสดีพี่น้ำขึ้นเรือผมนะ
มันต้อง
พี่น้ำระวังระวัง
ตายอะ
ระวังระวังระวัง
พี่ตายพี่ตาย
โอ้ตายไหม เออไม่ตาย เพื่อ คนหลบแบบนี้เก่งอยู่ เฮ้ย
สีม่วงชนะอ่ะ
ชนะได้ไงอ่ะ
มันต้อง20 ครั้งค่าคิวคนอะ คิวคนให้ได้ 20
อ๋อ คน
สวัสดีครับ
ไม่เอาสีอะไร ไม่เอาเลือกเลย
เดี๋ยวส้มนี่ส้มนี่ส้มน้อง
ไม่เอามันส้มเจ็บเอาแดงก็ได้เอาแดงแดงแดง
แดงเลย
แดงมา
คือต้องมันแดงมันติดแดงติดกับสีอะไรก่อน
แดง แดงแดงมันเป็นแบบรูปบวกตอนเนี้ย มันติดกับพวกสีอะ
อ๋อ เป็นรูปบวก
เราต้องยิงพัด เราต้องยิง ครับ เราอย่าลืม
สะพานแตกแล้ว
พี่นะ อย่างแรกที่เราควรทำเราถล่มสีม่วงก่อน นะเราถล่มสีม่วงให้ได้
เออ ก็นี่ไงพี่พยายามมันเล็ง
พี่นะเราต้องยิงฐานมันเพราะฐานมันคือจุด ถ้าเรายิงนอกฐานมันเหมือนคนเดียวเท่านั้น
โอ้ยพี่ตาย
ใครยิง
ไม่รู้
เราก็บอก
เดี๋ยวพี่จะไปบอกแล้ว พี่จะใช้กลยุทธ์
ที่มันใช้เครื่องบินอะ ตรงไหนที่มันใช้เครื่องบินนะ พี่นะมันใช้เทคนิคแล้ว
สีส้ม
เราไม่ได้แล้ว
พี่ต้อง
เราต้องไปพัก ม่วงแล้ว นะเราไม่ไหวแล้ว
โอ้ย เอาสีเอาเป็นสีอโปไปคน
เอาสีม่วงก่อน
ชมพูแพ้
เรากำจัดม่วงให้ได้
ไม่เอาอโปไปส้มไออโปไปม่วงเดี๋ยวพี่ส้มเพราะ
เอาเด็ก เอาลุยกัน เราต้องเห็นกันหน่อยนะ บินมันไม่ได้มากที่สุด นะ โดนตายไหม โดนบอมอ่ะ พี่นะฐานร่วงฐานเราร่วงฐานแดง ฐานแดงร่วง
เออ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้ไงเรือเราคว่ำตาย สีแดงแพ้ แดงแพ้แน่
ยัง
หันกลับมาดูเรือตัวเอง สภาพมันอาจจะใช้ของ
ไป
นะมาช่วย
ไม่แต่พี่
สกัดสีแดงสีม่วงให้หน่อย
เออ
มันยังเหลืออยู่ไม่เป็นไร นะมาช่วยสกัดสีม่วงให้หน่อย
สีม่วงมันสีส้มถูกกำจัด
เราต้องยิงไอเราต้องกำจัดม่วงให้เละพี่นะ เราต้องกำจัดม่วงให้กลายเป็นโป๊ยนะคะ
สีม่วง
สี
แดงชนะ
แดงชนะ
แดงชนะครับรอบหน้าให้มีสีแดงเอาสีแดงเลย ไม่พี่เดี๋ยว
สีแดงนะ
เอา
นี่ไงเอาสีอะไร
ยังไม่รู้พี่
เอาสีเหลือง เหลืองเหลืองพี่นะเหลือง
พี่อยู่เหลืองพี่อยู่เหลือง แล้วต้องถล่มชมพู14คนผู้เล่น
เราต้องตัดขาดตรงสะพานนี้ก่อน
ใช่
เรา
พี่เกิดด้านล่าง
โอเกิดชั้นกลาง ตัดขาดสะพานนั้นก่อน
ใช่ ค่ะ
มาด้านล่าง เราสกัดไอ้นี่ สกัดพื้น สกัดพื้นไม่ ไม่ตาย ไม่ เราสกัดพื้น ใส่บอมลงไป เราใส่บอม เรา จุดเกิดมัน เนี่ยเรายิงจุดเกิดมันให้ตาย
โอ้
นะเราไปชั้นบนสุดก่อน
พี่ตอนนี้พี่อยู่ด้านล่าง
ชั้นบนสุด และ
พี่ต่อสะพานไม้ไป
เห็นแล้ว ไม่เห็นไม่เห็น นะเราต้องเอาสี ชมพูส้ม นะอยู่ไหน ต้องไปยิงไอ้รอด อ๋อไม่ใช่ ต้องไปเล็งสีชมพูได้ นะ
ไม่เราต้องเอาใบเราเรือใบเรือใบ
เอาเรือใบ เราฐานก่อน ไม่หรอก นะงั้นพี่นะยิงเรือใบเดี๋ยว
ตอนนี้พี่เกิดชั้นล่างอ่ะ
ข้างล่างใช่ไหม
เออ
ข้างล่างมันเลยแล้ว ข้างล่างเราไม่เหลือเลย พี่นะ ไอ้สีชมพูพี่นะชอบทำสูง สีชมพูเบคอน สีชมพู
สีเหลืองถูกกำจัด แปลว่าชมพูเก่งจริง แต่รอบหน้าเราจะเอาสีอะไรดีนะ
นี่ได้ก็ได้อะ พอรู้ทำไมถึงตาย
เราคนละสีกัน
ไม่เอา
แยกกันแล้วเดี๋ยวมาฆ่า
เอาสีเดียวกัน
เอาช่วยกันนะ
ตอนนี้เราเอาสีส้มเราส้ม
ไม่ พี่ก็เอาส้ม พี่เอาส้มอยู่แล้ว
เพราะว่าส้มมันดีที่สุดเพราะมันมีเรือสองอันที่มันตรงข้ามกันเด๊ะๆส้มมันดี
ใช่ตรงข้ามเรา จะได้กำจัดสี
สีอื่นเราไม่ต้อง เราจำกัดแค่แดง เฮ้ย
แดงคือ
แต่มันติดแดงวะนะเราทำลายสะพานสองอันนั้นก่อน
พี่เกิดลำเดียวกับอาโปปะ
โอ้สีส้ม
พี่ก็
ไอ้มันมีตัวลงมาแล้วพี่น้ำมันมีตัวลงมา ไอ้พี่น้ำมันมีตัว
เอาเอาเอา
ไอ้ตัวแดงนี่
พี่จำมันมาบอมเรือเรา
ขึ้นได้หรือ
อ่ะผมก็ลา อ่ะพี่อยู่ดีๆก็มาเขียว อะไรวะ
ดีๆเราจะไปหาส้ม
พี่มาเขียวต้องกำจัดฟ้า
เอามา นะเราย้ำเหลืองให้เละ
ฟ้าก่อน
เราย้ำเหลือง
เอาสีที่มันใกล้เราที่สุดแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาฆ่ากันทีหลัง มันยังไม่รู้สิว่าพี่มีกลยุทธ์ เออ
ส้มโคนนะพี่นะ มันจุดนี้ก่อน ส้มมันจะแพ้อยู่แล้ว เอา จะ สูตรด้วย
จัง นี่ไอ้ขนมไข่เนี่ย
โป
โอ้ มีสารพัดอย่าง เดี๋ยวโดน พระก๋วยเตี๋ยว นาตอง
คลิปนี้ก็จบไปที่เท่านี้ก่อนนะ
ถ้าดีพอเราจะกิน
ขอบคุณค่ะ